สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นเหรียญรุ่น 2 บล็อกหลังเลข 8 ข้างแตก เป็นเนื้อทองแดงรมดำจังหวัดเพชรบุรีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตรงงองูนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะจะมีเส้นแตกนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตรงงองูนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับผมถ้าเป็นรุ่น2นะผมจะดูบริเวณตรงเส้นลวดตัวพอพานนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวพอพานนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแนวนอนนะครับผมถ้าเป็นรุ่น2เนี่ยเส้นลวดบริเวณตรงนี้จะแตกลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวเลขเนี่ยถ้าเป็นรุ่น2เนี่ยนะครับผมเขาจะปั๊มไม่ติดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดตัวเลขเนี่ยบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับถ้าเป็นรุ่น2นะครับผมเขาจะปั๊มเส้นลวดเนี่ยไม่ขึ้นตัวเลขชัดนะครับผมเขาจะเป็นเส้นลวดเบลอๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นจมูกท่านนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงเนี้ยถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาชัดกว่านี้นะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับผมจะเห็นบางๆนะครับผมเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นจมูกนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมบางๆนะครับผมขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมาเนี่ยยังเห็นตรงสันจมูกบางๆลักษณะแบบนี้นะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมจะเห็นชัดกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะ ที่ 5 กัน ผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมหนานะครับผมแตกเป็น2เส้นนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวด2เส้นนะครับผมแตกเป็น2เส้นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยถ้าเป็นเหรียญรุ่น2นะจะมีขี้กากนะครับผมลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้แล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเล็กนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube มาให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณนะครับผมใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้ารุ่น2เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเขาจะคล้ายคลึงกับรุ่นแรกนะแต่ก็จะมีความตื้นกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะตื้นกว่ารุ่นแรกนะครับผมเห็นไหมแต่บริเวณตรงเนี้ยเส้นลวดตรงเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยเขาจะนูนคมขึ้นมานะครับผมแต่บริเวณตรงมุมล่างตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงลำตัวองค์พระเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเบลอลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยจะเป็นผื่นๆเด่นขึ้นมาเลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงอักขระเนี่ยลักษณะเนี่ยจะเป็นตัวเลขแบบไทยกับหัวนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมอักขระเนี่ยบริเวณตรงนี้เขาจะเหมือนเลข8ไทยกับหัวนะครับผมในความเข้าใจของผมนะเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีหลายบล็อกนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมถ้าเป็นบล็อกแตกนะครับผมจะมีเส้นแตกนะบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเป็นเส้นลวดยาวนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเขาเรียกว่ารุ่น2นะครับผมบล็อกเลข8หลังแตกนะครับผมลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมยาวนะครับผมลักษณะเส้นแตกเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวหนอนนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับผมยาวนะครับผมลักษณะของเส้นแตกเนี่ยจะคล้ายๆลักษณะตัวหนอนนะครับผมจะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายนะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมบริเวณด้านบนกับด้านล่างเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะติดด้านบนกับด้านล่างเลยนะครับติดกับเส้นลวดด้านในลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเม็ดนะครับผมลอยขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเหรียญเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะมีก้อนนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงนะครับผมขอบลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างฝั่งขวาถ้าเป็นรุ่น2นะครับผมด้านหลังเนี่ยจะมีหลายบล็อกนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นบล็อกหลังเลข8นะครับผมแล้วบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นแตกลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางเห็นไหมครับเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมา ลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะลักษณะการตัดเนี่ยก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะถ้าเหรียญนะครับผมสวยกว่านี้นะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือตรงกลางแล้วนะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ